สวัสดีครับ โอ้ยมดกัดหัว ทีมงานมิสเตอร์ซันนะครับโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำนะครับ ตอนนี้กำลัง จะประกอบตู้ นะครับ ตู้ปั๊มนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูทีมงานตอนนี้กำลัง ติดตั้งเสานะครับ แดดร้อนครับ อันนี้คือแผงนะครับ แผงโมโน 395 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ บอกว่า แรงไฟนี่ กระแสให้กระแสแรงมากเลยนะครับ นี่คือทีมงานนะครับ ทีมงานมิสเตอร์ซันนะครับ กำลังขุดหลุมนะครับ แดดร้อนๆ ข้าวเช้าก็ยังไม่กินนะครับ ครับ ทีมงานนะครับ โดยช่างกลช่างศักดิ์นะครับ แล้วก็น้องทีมงานอีกคนหนึ่งนะครับ นี่ก็คือเสาปูนนะครับ หน้าสี่2 เมตร 4 ศอกนะครับ ความยาวจากตรงนี้นะครับ ไปหาบ่อ ตรงนู้นครับ ตรงกอไผ่นะครับ ก็ประมาณ เกือบเกือบ 80 เมตรนะครับ ตอนนี้ก็คือดูองศาของแดดนะครับ ดูมุมจากไอเงานะครับ ตอน ข้างหลังนี้จะเป็นทางทิศตะวันตกนะครับ ที่มุมเงานะครับ การเฉียงของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จะ หันหน้าไปทางด้านทิศใต้นะครับ เดี๋ยว ประกอบอะไรเสร็จเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้จะเดี๋ยวไปเดินสายไฟก่อนนะครับ ตอนนี้ติดตั้งแผงเหลืออยู่ หนึ่งแผงนะครับ ติดสี่แผง ซัมเมอร์นะครับ 1,500 วัตต์นะครับ กับโมโนสี่แผงนะครับ แผงละ400 วัตต์นะครับ แดดร้อนครับ ทีมช่างมาติดแต่เช้าบอกจะเสร็จนะครับ <laughs> ข้าวเช้าก็ไม่กิน นะครับ ควบสองคาบเลย <laughs> ใกล้เสร็จแล้วครับ ตอนนี้นะครับ ติดที่บ้านสวนของผอ.บุญเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานถ้าใครอยากมาดูนะครับ มาดูที่นี่ได้เลยนะครับ บ้านผอ.บุญเลี้ยงนะครับ ครับบ้านหนองแต้นะครับ พายุก็ไม่กลัวครับ เสามีตีนเป็ดเรียบร้อย ตีนเป็ดตีนช้างนะครับ ไม่ต้องกลัวพายุนะครับ สำหรับเสาที่เป็นเสาเหล็กแล้วก็ตั้งอยู่กับพื้นนะครับ เวลามีพายุนะครับ อันตรายนะครับ เพราะว่าแผ่นโซลาร์เซลล์แต่ละแผ่นไม่ใช่ราคาถูกๆนะครับ ต้องรักษาให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าแตกมาก็หมดตังค์หลายตังค์นะครับ นี่ใกล้จะเสร็จนะครับ เดี๋ยว ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูน้ำนะครับ ว่าน้ำจะออกเยอะขนาดไหนนะครับ น้ำจะแรงแค่ไหนนะครับ เพราะว่าระดับน้ำบ่อนี้นะครับ อยู่ที่ 16 เมตรนะครับ วัดแล้วนะครับ หย่อนท่อลงไป 6 ท่อนนะครับ ท่อนละ 4 เมตร 24 เมตรนะครับ หย่อนลงไปนะครับ เดี๋ยวเราอีกสักครู่เรามาดูน้ำต่อนะครับ ตอนนี้ประกอบแผงเสร็จแล้วนะครับ
ว่าถ้าได้ออกก็จะได้บ่
เดี๋ยวไปดูน้ำก่อนนะครับ เอาเบรกเกอร์ลงก่อน
เปิดไฟน้ำ
เปิดด้วย เปิดด้วย เออทำงานแล้ว
ทำงานแล้ว พูดฟังเสียงลงมาใช่ปะ
ทำ กำลัง นี่นะครับ
โอ้
น้ำเต็มท่อนะครับ
เต็มท่อ
จาก 2 นิ้วลดเหลือนิ้วครึ่งนะครับ
เต็มท่อเลย
ครับ ครับ น้ำบ้านผอบุญเลี้ยงนะครับ ประกอบแผงเสร็จแล้วตอนนี้ทดสอบน้ำนะครับ